สวัสดีครับ <laughs> ท่าโคตรสุดเลยวะ ท่าเต้นเขาแบบเฟี้ยวอ่ะดูดิ เฮ้ยย่อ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  ท่าเต้นก็ได้วะ มีแบบท่า นี่ท่าเหมือนใน FiveM เลยท่าเนี้ยแก๊งเขียวอ่ะ เอาหน่อยไหมเพื่อนแก๊ง <laughs> โอ้ยไม่มีปืนเหี้ยวิ่งโอ้ยกู เดี๋ยว
สวัสดีครับมาพบกับผมเอง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็รีวิวเกม Grand Criminal Online นะครับผมก็ได้เปิดตัวในไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ลุงเคยรีวิวมาปีที่แล้วนะครับ ก็
Okay.
เป็นเกมแนว GTA ผ่านมือถือนะครับผมคล้ายๆไวออนไลน์นั่นแหละนะครับผมมาดูนะครับผมภาพมันดูค่อนข้างจะสวยแล้วก็ความจุในเกมเนี่ยจิกหน่อยๆนะครับผมมาดูนะครับผมเกมมันมีความน่าเล่นยังไงนะครับผมเข้ามาดูตรงร้านค้านะครับผมว่ามีอะไรบ้างพวกนี้จะเป็นโปรโมชั่นเขานั่นเอง ซื้อปืนเป็นยกทรงยกเซตนะครับผมมาดูชุดนะครับผมชุดก็มีประมาณนี้ครับทุกคน นี่เป็นชุดแบบ ซานตาคลอสนะครับผมแล้วก็มีชุดที่ยังไม่ปลดล็อกอีกเยอะนะ ชุดแบบเฟี้ยวๆนะครับผมแล้วชุดเยอะมากนะทุกคนนะแบบดูดิ เฮ้ยชุดอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะก็ไปเลือกดูเลือกหากันได้นะครับผมถ้าลองเล่นนะครับผมนี่ก็มาคร่าวๆนะครับผมมีพวกหมวกนะ สไตล์แบบ GTA สไตล์แบบ FiveM เลยนะครับผมนี่นะ พวกหมวกนะทุกคนเรดบูนะ นี่เป็นเรดบูป่ะไม่ใช่หลบลิขสิทธิ์เป็นแรด <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นี่แว่นเว่นหน้ากากนะครับผมมีเยอะนะ พวกชุดพวกเสื้อนะครับผมอ่ะก็ไปลอง ใครที่ลองเล่นก็ลองเลือกชุดเลือกหาดูได้นะครับผมอ่ะ มันก็ชุดมันก็เฟี้ยวนะหล่อนะผมตัวละครนะโอ้ยกระโปรงกระเป๋าแฟชั่นนะ เกมค่อนข้างมีความเป็นแฟชั่นนะครับผมมีทรงผมเห็นไหม นะครับผมอ่ะก็ไปดูต่อไปดูพวกปืนนะมีปืนมีมีดนะเนี่ยพวกนี้ก็มี damage ต่างกันเห็นไหม ปืนธงปืนทองนะครับผมมีราคา อันนี้เงินเขียวนะเงินในเกมนะครับผมก็จะมีเงินพวกเงินทองเงี้ย เงินแบบเงินเติมนะครับผมเนี่ยพวกนี้อันนี้จะเป็นของขวัญใช่ไหม ก็จะมีพวกมีดพวกปืนพกลูกซองปืนเล็กปืนกลเล็กปืนกลยาวปืนกลหนักนะครับผมปืนกลปืน sniper เนี่ย sniper มีโคตรเยอะนะ ก็มีพวกระเบิดด้วยโอ้โหมีระเบิดด้วย เดี๋ยวดูดิมี RPG ไหม ไม่มี RPG หรอ จริงๆมันมีนะ RPG อ่ะ นี่ไง RPG นะครับผมมี RPG มี Gatling ด้วย โหมีปืน M79 ปืนยิงระเบิดแล้วก็มีดูพวกรถนะครับผม มีพวกรถเก๋งนะนี่มีแบบ R35 แบบหลบลิขสิทธิ์นะพวกเบนซ์นะครับผม กระบะกระเบอะมีหมดนะครับผมรถตำรวจ
มีเหมือนกันนะแล้วราคาเป็นเงินเขียวด้วยนะ ไม่ใช่เป็นเงินทองนะครับผมแลมโบ้ก็เป็นไอ้แลมโบกินี่ก็เป็นเงินเขียวนะครับผมนี่ โคตรสวยนะครับผม รถตำรวจอ่ะ เครื่องบินนะครับผมมีหมดนะครับผมมีแต่ฮอนะ มีฮอนะแต่ชอบอย่างหนึ่งมีมอไซค์นะทุกคนนะโคตรเฟี้ยวอะ เอาไว้ขับเล่นได้นะนี่ อยากได้จังเลยมอไซค์นะผมนี่เป็นทรงเป็นสีได้นะนี่ เป็นสีได้นะครับผม นี่บิ๊กไบค์ก็มีนะจ๊ะ นะเราก็ไปดูนะครับผมมีเรือ พวกเรือต่างๆนะทุกคนนี่ มีรถถังด้วยเหรอโอ้โหสุดเกินแต่ยังไม่มานะทุกคนนะก็แล้วก็มีบ้านนะทุกคนนะมีให้เราซื้อบ้านด้วยนี่ ลุงซื้อบ้านไป3หลังแล้วนะครับผมซื้อไป1หลังเหลืออีก2หลังยังไม่ได้ซื้อนะครับผมมีบ้านคือเป็นบ้านแบบเหมือนบ้านแก๊งบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีท่าทางท่าเต้น นะครับผม นี่ดูท่าเต้น อย่างเอา นะโอ้ยโหท่านี้อย่างเอา <laughs> โคตรสุด สวัสดีครับ <laughs> ท่าโคตรสุดเลยวะ นี่ท่าแจกเงินแบสนะผมนี่กระโดดนี่ก็มีท่านี้ นะผมชอบท่านี้โย่อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวไปลองดูไอ้นี่ก็อ๋อมันมีท่าแยกนะทุกคนนะอันนี้เป็นท่าทาง แบบท่าแบบแสดงอารมณ์นะทุกคนแล้วก็เป็นนี้เป็นท่าเต้น นะครับผมชอบเดี๋ยวดูท่าเต้นครับผม ท่าเต้นเขาแบบเฟี้ยวอ่ะดูดิเฮ้ยย่อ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  <laughs> ท่าเต้นก็ได้ว่ะ มีแบบท่า นี่ท่าเหมือนใน FiveM เลยท่าเนี้ย นี่ โอปปังกังนัมสไตล์นะครับผมแบะแบะ นี่ชอบท่านี้ป่ะเยอะเยอะแล้วก็มีอันนี้เป็นน่าจะเป็นท่าแบบ ท่ากวนๆอะไรเงี้ยแบบเป็นแบบเหมือนกวนๆนะครับผม วิดพงวิดพื้นนะ ท่ามงท่าหมอบ ขอร้องอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูในตัวเกมดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมีอะไรอีกนะ ก็พวกนี้เป็นร้านค้านะแล้วก็มีพวก ถ้วยรางวัลนะครับผมนี่อันนี้น่าจะเป็นแบบอ๋อเลเวลนะถ้าเลเวลถึงเราจะได้มอไซค์นี่มาอีกเลเวลหนึ่งได้มอไซค์แล้วนี่ เฮ้ยนี่เลเวลถึงนี่อันนี้เลเวล20ก็จะได้รถกระบะไม่ต้องซื้อเลยนี่โอ้โห มีเลเวลนะครับผมเลเวลน่าจะถึง100ป่ะเดี๋ยวดูกันนะครับคล้ายๆไวออนไลน์นะนี่มีท่าตรงท่าเต้นนะ ไม่ต้องไปซื้อเลยดีกว่านะนี่เก็บตังค์ไว้ซื้อแบบซื้อของแต่ตำรวจก็ได้เหรอเนี่ย เก็บตังค์ไว้เลยนะครับผมไม่ต้องซื้อนะเนี่ยเดี๋ยวของก็ได้เองนะครับผมเราก็เล่นให้เลเวลมันขึ้นเฮ้ยเลเวลเกิน100อะทุกคน อุ้ยเลเวลเยอะมากอุ้ย เลเวลเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันเยอะจังอุ้ย ทุกคนดูเลเวลดิอุ้ยเลเวลมันไป200กว่าน่ะ อุ้ยเลเวลเยอะเกินเปล่าเนี่ยแล้วมันถูก300ดูดิเลเวล300ได้ของทองอย่างเอานะครับผมโอ้โหดูดิเรือบิ๊กไบค์เฮ้ยเลเวลเท่าไหร่เนี่ยตันเท่าไหร่เนี่ยไม่มีตันด้วยเหรอไปเรื่อยๆเหรอเฮ้ย500แล้วนะเลเวล500แล้วนะดูดิ เนี่ย500เหรออุ้ยไม่ตันอีกอะไปเรื่อยๆทุกคนดูดิ ใช่ปะ ความคืบหน้าอันนี้เริ่มนะทำภารกิจ กู้ภัยทีมกู้ภัยนะครับผมคันขับแท็กซี่นะ อ่ะโอเคทุกคนก็มาประมาณนี้พวกนี้ถ้วยรางวัลใช่ไหมอันนี้ก็แบบความสำเร็จในการทำ challenge ส่วนลดนะครับผมก็อ่ะมีแชทโลกนะทุกคนนี่แชทโลกก็กดเข้าไปนี่คุยกัน ก็มีคนจีนคนไทยก็มีนะเดี๋ยวลุงหาอยู่นะแต่ว่ามันแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะ นี่ลุงอยู่เซิร์ฟเวอร์รัสเซียเหรอเฮ้ย จริงๆมันเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้ใช่ไหม เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้นะลุงเคยเล่นนะครับผมเข้าไป mod ของรัสเซียไง จริงๆมันเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้นะ เออเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับผม โอเคก็จะมีโหมดถ่ายรูปด้วยนะนี่เห็นไหม กดถ่ายรูปได้โป๊ะ นี่มันก็จะเป็นใสๆอย่างนี้ นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นโหมดไอ add เพื่อนนะครับผมเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะ เดี๋ยวไปเข้าไปดูในเกมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างน่าเล่นบ้างนะครับผม Let's go เข้าไปในเกมเลยครับผม เอาละครับเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับผมนี่เกมสามารถหมุนแบบอิสระได้นะครับผมการถ่ายทำก็ ดูง่ายดายขึ้นนะอ่ะโอเคเกมมันมีโหมดกลางคืนใช่ไหมกลางวันกลางคืนใช่ไหมเฮ้ยปลดล็อกอาวุธได้เฉยวะ นะครับผมอ่ะ นี่ดูท่าทางเฮ้ยทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยรถ NPC หรือรถคนไหมเนี่ยตกใจ นะดูท่าทางการเล่นนะครับผมนี่คือการกระโดดนะทุกคนในเกมก็จะมี NPC ด้วย อันนี้ทำอะไรย่องเหรอกิ้งเออมีกิ้งด้วยอ่ะทุกคน ก็มีทุบ NPC ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุบเฮ้ยอย่า เฮ้ยเดี๋ยวคนนี่ว่าเดี๋ยวเพื่อน
Кокаине.
จะมาตามล่าเราทำไมเนี่ยเพื่อน เฮ้ยเราสามารถตี NPC ได้ว่ะทุกคนแล้วมันเมื่อกี้มันเอามอไซค์อ่ะชน <coughs> ชน NPC อ่ะทุกคนดูดิตายเลยแล้วได้เงินด้วย คือเกมแม่งแบบออกแนว GTA ได้เลยอ่ะนะครับผม เกมมันไม่ได้แบบเข้ามาแบบว่า เล่นเฉยๆเล่นคนเดียวก็ยังไม่เบื่อนะเพราะมันมี NPC ด้วย นะครับผม มีท่าทางอันนี้อ๋อนี่เป็นท่าทางที่เราสามารถซื้อได้ใช่ไหมเปิดไมค์ได้นะทุกคนนะเออแล้วก็กดตรงโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆนะ มีเรียกรถส่วนตัวนะครับผมนี่รถ อันนี้น่าจะต้องซื้อนะเพราะว่ารถคันแรกยังไม่มีแต่ตรงนี้มีเงินอยู่ 800,000 ทุกคน สามารถซื้อแบบ ซื้อรถแพงๆได้เลยนี่คันนี้เลยอุ้ยยังเราเก็บเลเวลเลยกว่านะครับเดี๋ยวรถได้ฟรีเองนะครับผมอ่ะก็มีโหมดภารกิจนะทุกคนเห็นไหมเราก็เล่นภารกิจตามนี้ ก็มีโหมดความสำเร็จอันนี้ก็จะเป็นโหมดภารกิจอีกอันหนึ่ง เซิร์ฟเวอร์เกมนะอันนี้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะอ๋อห้องหนึ่งจุได้8คนนะในณปัจจุบันนะแต่ว่าเกมตอนนี้ยังเป็นทดลองอยู่ถ้าเปิดจริงไม่รู้ว่าจะจุได้เยอะขนาดไหนนะทุกคนนะตอนนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์เกาะไซลัมเกาะซันไลเกาะซันไลท์ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย NPC บีบแตรอ่ะเพื่อน NPC บีบแตรด้วยอ่ะ เอาเรื่องว่ะเหมือนเราเล่นคนเดียวก็ไม่เบื่อนะทุกคนนะ อ่ะโอเค ทุกคนก็มาประมาณนี้นี่มีแชทโลกก็นี่แผนที่ขนาดใหญ่นะนี่ก็ เมืองยังมีอัปเดตไปหน้าอยู่นะผมแต่ยังไม่เปิดตรงนี้น่าจะเป็น เมืองนี้ก่อนนะผมมีบ้านก็ นี่เอ้ยนี่คืออะไรภารกิจขึ้นเหรอไปที่ร้านค้าอ๋ออันนี้ให้เราซื้อใช่ไหมไม่ซื้ออะ เดี๋ยวก็ได้เองนะทุกคน นะตอนนี้ก็มีภารกิจขึ้นเห็นไหมตรงหัวสีส้มๆอ่ะให้เราแบบ ไปตรงนั้นเพื่อทำภารกิจนะนี่ก็การลงการวิ่งก็แบบ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะแฮมเบอร์เกอร์เฮ้ยมีร้านแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหรอ อ๋อมีร้านค้าร้านอาหารนะทุกคน มีความหิวใช่ไหมมีป่าวะ อันนี้ก็ NPC นะผมเราสามารถตี NPC ได้เนี่ย เราก็ได้ XP ด้วยเหรอโอ้ได้ XP จากการตี NPC อ่ะทุกคน การยิงการอะไรเงี้ยมีคนไทยอยู่ไหม มีคนไทยอยู่ไหม <laughs> นะ อ่ะโอเคทุกคนเฮ้ยรถจะชนไหมเนี่ย เฮ้ยเราสามารถขโมยรถได้ด้วยเหรอเอ้าอย่างนี้ก็สวยดีครับ เฮ้ยชอบว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนเราขอยืมรถหน่อยนะ เฮ้ยเกมมันแบบออกแนว GTA มากกว่าเลยมากกว่าไว้นะเพราะไว้มันออกแนวแบบ ยิงกันมากกว่า นะนี้มันออกแนวแบบสมจริงอะไรเงี้ย มีเบรกมือนะทุกคนนะขึ้นรถก็มีเบรกมือมีเบรกเท้าถ้ากดเบรกค้างก็จะถอยหลังนะครับผม นี่ดูการชนนะ ชนรถอะไรเงี้ย ป้งเลอนี่โอ้มีแบบรอยแตงรอยแตกนะ นี่มีสะเก็ดไฟแตกนะการชนนะก็แบบดูแบบสมจริง อยู่นะครับผมรถกระบะทำไมเยอะจัง ก็รถสามารถบีบแตรได้นะ แล้วก็สามารถทำอะไรเนี่ย ล็อกรถเหรออ๋อล็อกรถ แล้วก็มีเลือกเพลงได้ด้วยทุกคนโอ้โหอย่าเลยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> อ่ะ ก็เมืองก็ใหญ่นะทุกคนนะก็เดี๋ยวมาเล่นกันเรื่อยๆนะครับผมเฮ้ยมีตำรวจมาว่ะเฮ้ยเราติดดาวเหรอ เฮ้ยมีตำรวจด้วยเหรอเดี๋ยว เราไปฆ่าคนเปล่าวะ เฮ้ย ตำรวจจ๋า ใจเย็นนะพี่จ๋าตรงนี้จะเป็นเมืองหลักนะทุกคนนะนี่ ตรงนี้คือเป็นที่รับภารกิจนะเนี่ยตัวเฮดเนี่ย แฮมเมอร์เนี่ยที่เรารับภารกิจนะ เดี๋ยว เราจะลองกินไอ้นี่ดูนะ เฮ้ยตรงนี้มันสถานีตำรวจป่าวะ กินแฮมเบอร์เกอร์ดูทีว่าพลังชีวิตมันจะขึ้นไหมเงินลดนะแต่ว่าไม่รู้อะไรขึ้นนะ คุณได้รับ305อ๋อได้ XP ด้วยเหรอ ในเกมก็ไม่เหงานะมี NPC มีคนจริงนะทุกคนนะแต่เอ้ยตำรวจ อ๋อตำรวจไล่จับ เดี๋ยวไอคนนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะตำรวจมันไล่จับด้วยทุกคนตำรวจในเกมอะ NPC อะมันไล่จับไอคนเนี้ยเห็นไหมเป็นคนอะเห็นไหม มันทำไมวะอ่ะเราเข้าไปในตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็เข้าไปรับภารกิจนะ ต่างๆนะทำไมเดินติดอ่ะ เดินติดอะไรก่อนนะครับผม กิ้งได้นะชอบนะ กระโดดอะไรเงี้ย นะครับผมนี่ก็จะเป็นภารกิจ รับภารกิจต่างๆนะ ลุงก็เลยเคยรีวิวมาแล้วนะรับเกาะแล้วก็นี้อันนี้คนนี้แหละคนนี้แหละคนอ้วนนี้แหละ กดคุย นี่คาสติยา อันนี้รับภารกิจใช่ไหม กดเข้าร่วมเหรอ ภารกิจคุณได้เริ่มขึ้นแล้ว ภารกิจล้มเหลวเอ้าอะไรอะได้แล้วเหรอได้250 XP ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเลเวลอะไรกันแน่นะเนี่ย มันไม่เห็นมีเลเวลขึ้นวะ57แล้วเหรอเอ้ยเลเวล57เหรอ ก็เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวตำรวจทำไมยิงเราอ่ะเฮ้ยตำรวจเราไม่เกี่ยวนะอ๋อมันเป็นภารกิจเหรอเอาไปไหนอ่ะแล้วตำรวจมาไล่เราทำไมอ่ะก่อนอ่ะ อ๋อให้ไปที่มันจะเป็นรูป ไอ้นี่ทุกคนเห็นไหมขึ้นอ่ะ ใช่ป่ะ เอาไปให้เอาเงินไปให้คนที่ เฮ้ยแล้วตำรวจโอ้โหตำรวจไล่เราทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ ตำรวจจ๋าโอ้ยแม่งยิงก่อรถด้วยเอาไปให้คนไหนอ่ะกระโดดกระโดดกระโดด เก็บเลือดก่อน นี่ป่ะ นี่ป่ะ อ๋อนี่ใช่ไหมไม่รู้อ่ะ ตำรวจก็ยังไล่อยู่เหมือนเดิมได้หมวกคริสต์มาส เฮ้ยอะไรอะตำรวจ ใจเย็น ก่อนได้ไหมอะ เฮ้ยเรารับภารกิจแล้วยังไงต่ออ่ะเดี๋ยวนะ เนี่ยอันนี้คนในเกมนั่นเห็นไหมที่เป็นชื่อสีแดงขึ้นเฮ้ยหยวดตำรวจก็ยิงเกินไปเกมปรับปรุงมาใหม่นะมีแบบมีแก๊งแก๊งเขียวเหรอ เอาหน่อยไหมเพื่อนแก๊ง <laughs> โอ้ยไม่มีปืน <laughs> อย่าวิ่งโอ้ยกู เดี๋ยว ทั้งตำรวจทั้งแก๊งไล่เลยเนี่ย แก๊งเขียว แก๊งเขียวใจเย็นเพื่อนเดี๋ยว เราต้องไปภารกิจตรงไหนต่อวะเลเวล200เนี่ยมีเลเวลด้วยนะภารกิจแต่ละอย่าง แล้วภารกิจไปยังไงก่อนนะ ถุงเงิน เข้าร่วม4คนมันต้องเข้าร่วม4คนเลยเหรอหยิบถุงเงินขึ้นมา หยิบถุงเงินตรงไหนวะอันนี้เป็นแบบวิ่งนะถ้าเรากดค้างมันก็จะวิ่งนี่สีส้มทุกคนเห็นไหม ภารกิจขึ้นแล้วทุกคนแต่ว่าตอนนี้ขอยืมรถหน่อยเพื่อนมันอยู่ไกลอ่ะ600กว่าเมตรอ่ะ นะเพื่อนนะนี่เดินมาก็จะมีรูปประตูขึ้น คน NPC ก็จะวิ่งลงรถไปเลยนะครับผมอ่ะ เราไปทำภารกิจนี้จบเดี๋ยวเราไปข้างหน้ามารีวิวกันใหม่นะครับผม ไปการขับรถก็ดูค่อนข้างแบบสมจริงอยู่นะอันนี้พอเราวิ่งไปแผนที่มันจะเป็นแบบแนวฉากใช่ไหม มันจะมองเห็นแล้วไปไหนแล้ววะเอาภารกิจหายเมื่อกี้ภารกิจสีส้มขึ้นอยู่นะแล้วมันหายไปไหนละ คนได้ด้วยเหรอทุกคนได้ XP ว่ะ นี่อันนี้มีบนบินโดรนด้วยว่ะอย่างเฟี้ยวว่ะชอบว่ะ แล้วก็จะมีโหมดถ่ายรูปด้วยนะเนี่ยสามารถ บินโดรนเงี้ยบินโดรนงี้เราก็ถ่ายรูปได้ชอบชอบชอบโดรนสามารถเคลื่อนที่อิสระได้เงี้ย เออชอบว่ะบินโดรนแล้วเราสามารถแบบนี่ไหมเราล็อกมุมกล้องได้ไหม เราจะถ่ายทำก็ได้นะทุกคนนะเออเกมค่อนข้างอิสระดีชอบอยู่ชอบอยู่ นะครับผม โอเคก็มาประมาณนี้ลุงยังไม่รู้เลยนะภารกิจอะไรนะเดี๋ยวต้องไปงมหากันก่อน นะครับผมก็ลืมและไม่ได้เล่นนานนะครับผมอ่ะ วิธีออกจากโดรนก็ปิดนี่อะไรก็โหมดโดรน นะครับผมไหนตัวโทรศัพท์ มีโหมดโดรนมีโหมด banking อ่ะ อันนี้โหมด banking แต่เพื่อเลือกผู้รับ นี่น่าจะเป็นอ๋อสามารถโอนเงินได้ทุกคน โอนเงินซื้อขายอะไรในเกมได้นะ เออชอบว่ะ โหมดเซิร์ฟเวอร์เกมความคืบหน้าร้านค้านะครับผมแก๊งดำเหรอ แล้วชนคนทีเดียวแบบตายแล้วแบบดูดิ แม่งยิงแต่ได้ XP ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเอ้ยคุณเลเวล58แล้ว ถอยชนหน่อยเพื่อนเออโอเคก็มาประมาณนี้ทุกคน เฮ้ยโดนยิงแล้วอ่ะเฮ้ยรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นแก๊งดำปะเนี่ยอยู่ยิงรถควันขึ้นแล้วอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งหนี จะไปหนีไปไหนเพื่อนมาเรายังไม่มีปืนเลยนะเก็บเงินก่อนเก็บเงินเก็บจดหมาย เออเกมรายละเอียดในเกมค่อนข้างจะเยอะนะนี่มีปืนแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวดูดิ เอาว่ะมีปืนว่ะไหนวะเมื่อกี้แก๊งดำไปไหนวะแก๊งดำไม่รู้ไปไหนลองยิงดูนะทุกคนนะ เฮ้ยได้เงินได้ XP ภารกิจสำเร็จเหรอ นี่นะ เอ้ยยิงแม่นว่ะ ยิงประชาชนเฉยอ่ะโอเคทุกคนก็มาประมาณนี้ ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับผมน่าจะมันนะถ้าเราลุงว่าถ้าอนาคตนะครับผมเขาเปิดจริงนะมันก็น่าจะแบบจุคนได้เยอะขึ้นนะผมตอนนี้จุได้เซิร์ฟเวอร์ละ8คนนะ เออถ้าแบบคนเยอะๆน่าจะสนุกนะ แต่น่าจะกระตุกเพราะว่าเกมมันค่อนข้างจะรายละเอียดในเกมมันเยอะนะครับผมมีทั้ง NPC มีทั้งอะไรนะนี่แก๊งดำใช่ปะ นะครับผมอ่ะ ลองดูลุงมีปืนอื่นอยู่นะนี่ปืนนี้ โอ้โห ลูกซองก็มีวะ ลูกซองดิอันนี้ขอลองหน่อยนะประชาชน เฮ้ยมีคนยิงว่ะเดี๋ยวใครยิงวะตำรวจมา ตำรวจ ชอบอ่ะ ชอบมุมมองการยิงว่ะขโมยรถตำรวจได้ปะ เฮ้ยขโมยรถตำรวจได้เอาดิ ขอร้อง วิรถตำรวจแรงด้วย ยูฮู ได้ว่ะ เกมได้ว่ะ ตำรวจจ๋าพี่มาแล้วจ้า <laughs> ยูฮู อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอในเกมใน การเล่นกันรอบหน้านะผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเรื่อยๆนะในรายละเอียดมันเยอะนะครับผมเดี๋ยวรีวิวกันเรื่อยๆนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะก็มาประมาณนี้วันนี้มาเล่นแบบคร่าวๆให้ดู นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับตำรวจไล่ล่าว่ะทุกคนไปแล้วอู้หู เอ้ยโอ๊ย โดนตำรวจไล่ล่าไปดีกว่าเพื่อนมีที่เหินด้วยว่ะยูฮูไปแล้วจ้าตำรวจจ้า